สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก้อยจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของ ประโยชน์นะคะ ประโยคนะคะ ประโยคของ การสื่อสารหรือชนิดของประโยคนั่นเอง คุณครูจะสอนเพียงแค่ 3 ประโยคนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นี้นะคะ เรามาเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ ไปดูกันว่ามีประโยคอะไรกันบ้างที่เราจะเรียนกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ หรือเป็นประโยค ชนิดของประโยคนั่นเองก็จะมี ประโยคใน ประโยคก็คือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกัน แล้วได้ใจความหรือสื่อสารที่ชัดเจน เช่น ประโยคบอกเล่า คือประโยคที่มีใจความ ให้รู้ว่าใครทำอะไรอย่างไร อย่างเช่นคำว่าฉันรักพ่อและแม่ คุณยายพายเรือเก่ง ชาลีชอบดื่มชาไข่มุก นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าประโยคบอกเล่า ต่อไปประโยคปฏิเสธ คือประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับ มักมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ เช่น เจเจไม่ชอบออกกำลังกาย กอบัวไม่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนเราไม่มีสนามฟุตบอล นะคะ และสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ ประโยคคำถาม คือประโยคที่ ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ มีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะคะ เช่น ใครเป็นหัวหน้าห้อง เธอมาทำอะไรที่นี่ บ้านของสุดาอยู่ไหน โรงเรียนของเธอเปิดเทอมเมื่อไหร่ ขนมปังหน้าหมูทำอย่างไร นะคะ ทั้งหมดนี้คือชนิดของประโยคที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือ ที่คุณครูอธิบายไปก็มีเพียงแค่ 3 ประโยคก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม และประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะเด็กๆ จากนั้นเรามาโยงใบงานที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ คือการฝึกแต่งประโยคจากภาพนะคะ ก็จะมีคำชนิดของประโยคและแต่งประโยคนั่นเองนะคะ อันแรกข้าวผัดนักเรียนเห็นไหมคะ ข้าวผัด ข้าวผัดถ้าเป็นประโยคบอกเล่านักเรียนก็จะบอกเลยว่าเป็นประโยคบอกเล่าว่ายังไง แม่ฉันซื้อข้าวผัดมาให้ นักเรียนก็เขียนเลยแม่ฉันซื้อข้าวผัดมาให้ ประโยคคำถาม ข้าวผัดใส่อะไรบ้าง ใช่ไหมคะ ประโยคปฏิเสธ ฉันไม่ชอบกินข้าวผัด นะคะ อันนี้คือ การฝึกแต่งประโยคจากภาพนะคะคุณครูก้อยก็ให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกทำนะคะในเรื่องของฝึกแต่งประโยคจากภาพนี้ในเรื่องของชนิดของประโยคมาให้ถูกต้องนะคะ ตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ไปฝึกทำมานะคะ เด็กๆในแต่งประโยคในใบงานนี้นะคะ ที่คุณครูก็ได้อธิบายไปเมื่อครู่นี้นะคะ ไปทำมาให้ถูกต้องนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะไม่ยากเลยนะคะ เรื่องประโยคนะคะ ก็มีประโยคที่เราจะเรียนกันที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ยค่ะ ที่คุณครูสอนไปเมื่อครู่ก็คือประโยคบอกเล่าประโยคคำถามประโยคปฏิเสธคุณครูก็มีคำให้เด็กๆแล้ว เมื่อกี้คุณครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วข้าวผัดนะคะ เด็กๆก็ไปทำมานะคะ สับปะรดบอกเล่า คุณแม่ซื้อสับปะรดมาคำถาม สับปะรดปลูกที่จังหวัดใด ปฏิเสธคำปฏิเสธเป็นชนิดของประโยคปฏิเสธก็คือ ฉันไม่ชอบกินสับปะรดแบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก้อยก็ขอจบนะคะ ในการอธิบายหรือการสอนในเรื่องประโยคเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆในคลิปต่อไปนะคะค่ะ เด็กๆรักษาสุขภาพอนามัยด้วยนะคะดูแลตัวเองดีๆนะลูกล้างมือบ่อยๆนะคะคิดถึงและรักทุกคนนะ ค่ะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ